เอ๊ะหมอ ไอ้ตรงเนี้ย ชัดเจนไหมอ่ะมัน ถ้าหมอชัดเจนจะเกิดประโยชน์มากนะ
ชัดเจนขึ้นค่ะหลวงตา มันก็จะเห็น ก่อนนั้นจะมีปัญหาว่าเราไม่ชอบฌานเราไม่ชอบอารมณ์สมาธิ แต่เมื่อ เรามาเห็นว่า แม้จะอยู่ในอารมณ์สมาธิเราก็สามารถที่จะเห็น สามารถจะรู้สิ่งที่เกิดดับ ได้เหมือนกัน คือรู้ว่ามันมีการเกิดการดับ ของความคิดปรุงแต่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เข้าใจว่า มันก็ละเอียดขึ้นในเรื่องที่หลวงตาว่ายึดกายของตัวเองอะค่ะ มันก็ชัดว่าแม้กระทั่งเรื่องอาหาร
หลวงตาสังเกตดูนะหมอยังเอาตัวเราไปรู้ ยังไม่เป็นรู้เรา เพราะว่า แม้แต่ฟังงี้เรายังเอาตัวเราไปรู้อยู่ เหตุใดหลวงตาจึงรู้ว่าหมออะไรเนี่ย เอาตัวเราไปรู้อยู่ไม่ใช่รู้เราเพราะว่า หมอพยายามเอาตัวเราไปรู้ด้วยความแยกแยะ รู้ด้วยความแยกแยะวันนี้เป็นฌานหรือเปล่าเราเป็นฌาน เราไม่เป็นฌาน อันนี้รู้อย่างเป็นธรรมชาติ เราเป็นฌานเราไม่ชอบฌาน ถ้าเราเป็นฌานเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะแช่พอจะแช่ร่างกายเราจะแย่ หมอเนี่ยรู้ไปด้วยคิดปรุงแต่งไปเรื่อยสารพัด ด้วยความวิตกกังวล อันเนี้ย หมอเนี่ยเอาตัวเราไปรู้ เอาตัวเราไปรู้สภาวะต่างๆภายในร่างกายจิตใจเราแล้วมันก็มีธรรมชาติรู้เนี่ยมันจะวิตกกังวลจะห่วงใยรักใคร่ผูกพันร่างกายจิตใจเราไม่ได้มันได้แต่รู้เราซื่อๆ แต่เนี่ยมันมีความรักใคร่ห่วงใยผูกพันร่างกายจิตใจตนเองอยู่ตลอดเวลาอันนี้มันเอาตัวเราไปรู้ด้วยความยึดถือได้กิเลสตัณหาอวิชชาตัณหาอุปทาน เป็นธรรมชาติที่รู้เรา
ถ้าสมมุติว่าเราเห็นแล้วเรารู้แล้วเราเห็นแล้วเนี่ย การที่เรามาพูดย้ำอีกทีนี่หมายความว่าเราแยกแยะใช่ไหมคะหลวงตา คืออย่างเวลาเห็นอย่างเงี้ย สมมุตินะ ขอประทานโทษละค่ะเพราะว่าเมื่อเช้าพอปัสสาวะ เราก็เห็นว่า ฉี่สีเหลือง เข้ม ตัวนี้มันก็เห็นตัวพิษปรุงแต่งออกมาเลยว่า กินน้ำน้อย แล้วก็เราก็มานึกอีกว่าอ๋อเนี่ย เรื่องเนี้ยมันอยู่ในใจเราจริงๆ การที่มาคิดทบทวนอีกครั้งเนี่ยมันเหมือนการให้ค่าหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้มันยังงงหมอยังงงเลยมันยังวนเข้าไปในความคิด หมอยัง งงยังวนๆเข้าไปในความคิดว่า ถ้าเราไปรู้อะไรแล้วมันยัง เราปัสสาวะออกมาสีเหลือง
มันก็จะมีความ
แล้วเราก็มาปรุงแต่งว่า อันเนี้ยเรากินน้ำน้อย เราต้องกินน้ำให้มาก อย่างเนี้ย เราเท่ากับเอามาหมกมุ่นคุ้นคิดอยู่ในใจมัน มาเป็นยึดถือไว้ในใจหรือเปล่าหรือมันเป็น มันได้แต่รู้ไม่ยึดถือ มันเข้าไปหมกมุ่นว่าเปล่าหรือรู้มันไม่ต้องคิดเลยได้แต่รู้ ว่าปัสสาวะสีเหลืองแล้วไม่ต้องเอาอะไรมาคิดอีกใช่ไหม หมออยู่หมอยังเข้าใจวนอยู่แต่ในนี้มันไม่ถูกหรือไม่ต้องอะ
คือตรงนั้นที่เห็นปุ๊บนะคะหลวงตาพอเห็นสีปัสสาวะปุ๊บเนี่ยมันก็คิดเลยอะค่ะว่าเนี่ยกินน้ำน้อย ก็เห็นว่าตัวเองคิดอย่างเงี้ย
แล้วอะไรล่ะที่รู้ตัวเองคิดอย่างนี้
ก็คิดว่าที่ปรุงขึ้นมานะคะแล้วก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยเราแต่ตรงนั้นก็ไม่ได้ปรุงอะไรมากไปกว่านั้นนะคะเพียงแต่ว่าพอ
ปรุงมันปรุงไม่หยุดนะ
ตอนนั้น
นอกจากมันปรุงเรื่องปัสสาวะแล้วเดี๋ยวไปปรุงเรื่องอย่างอื่นอีกมันปรุงทั้งวันนะ
ค่ะ
จิตเนี่ยมันปรุงทั้งวันแต่ธรรมชาติรู้เนี่ยที่รู้เราเนี่ยมันก็ได้แต่รู้สักแต่ว่ารู้
ทีนี้ตรงจุดนี้ที่เรียนถามอาจารย์หลวงตาอีกทีค่ะว่า เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันปรุงแต่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่ควรจะมีการทบทวนอีกใช่ไหมคะ
นี่ มีควรไม่ควรนี่ หมอเข้าใจผิดแล้วตรงเนี้ย
อันนี้เรียนถามหลวงตาค่ะว่าไม่เข้าใจจริงๆค่ะ
มันไปติดของเก่าว่ามันไม่ควรจะ มันต้องรู้อย่างเดียวมันจะไม่ควรคิดต่อ
อ๋อคิดแล้วก็ให้รู้ว่าคิด
มันคิดก็รู้ว่าคิดเพราะมันธรรมชาติรู้ไงมันไม่ใช่ว่า
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ไอ้ธรรมชาติเนี่ยมันรู้แล้วเบรกอะไรไม่ได้ห้ามอะไรไม่ได้มันได้แต่รู้ซื่อๆแต่เนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้นานนะคือเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันของเก่ากันเนี่ยที่มามันจะเหมือนกันแบบเดียวกับแพทเทิร์นคือรู้แล้วมันไม่ต้องไปคิดอะไรต่อรู้แล้วไม่คิดอะไรต่อ คือมันคิดก็คิดแต่ธรรมชาติรู้มันก็รู้แต่มันคนละอันกัน ธรรมชาติมันก็รู้ว่าเรากำลังคิดเพราะในธรรมชาติมันรู้เราไง แต่ถ้าเราเนี่ยอ๋อรู้แล้วมันต้องไปคิดอะไรต่อไปตั้งเงื่อนไขมันจะเอาเราไปรู้แล้วเราให้เราไม่คิด
เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วไม่ถ้าไม่งั้นถ้าไม่เข้าใจตรงนี้มันจะวนกลับไปปฏิบัติแบบเดิมคือทำให้เราเนี่ยไปพยายามฝึกให้เรารู้แล้วเราไม่คิด เราไปเป็นรู้ที่ไม่คิด
เข้าใจแล้วค่ะหลวงตาเข้าใจแล้วค่ะ
ถึงแม้จะคิดต่อก็รู้ว่ามันคิดต่อแค่นั้นธรรมชาติรู้ก็รู้คิดต่อ มันแตกต่างกันตรงนี้ที่บอกว่าธรรมชาติที่รู้เราเนี่ยกับเอาตัวเราไปรู้มันต่างกันตรงที่กิเลสตัณหา ถ้าเอาตัวเราไปรู้เนี่ยแล้วมันมีกิเลสตัณหาในรู้อันเนี้ยมันจะเอาตัวเราไปรู้มันก็จะมีกิเลสตัณหาในรู้ แต่ถ้าเราแม้แต่เราไปรู้แล้วล่ะคิดต่อหรือจะไม่คิดต่อก็แล้วแต่เป็นเรื่องของไอ้ขณะจิตในนั้นมันอาจจะคิดต่อกับสิ่งที่รู้ในปัจจุบันนั้นหรือมันจะไปคิดต่อกับสิ่งอย่างอื่นที่มันไปรู้ใหม่ ก็ไม่มีใครไปห้ามแทรกแซงมันได้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้เรา ดังนั้นเราจะคิดต่อหรือไม่คิดต่อเนี่ย มันยังไงก็เราก็เป็นธรรมชาติถูกรู้เรื่อยไป ไอ้ธรรมชาติที่รู้เราเนี่ยมันก็จะได้แต่รู้มันไม่มีกิเลสตัณหากับเราได้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติและไม่ได้เป็นของเรา มันไม่มีความรักอะไรอาวรณ์ต่อเรามันเลยไม่มันไม่มีเยื่อใยต่อเรามันเลยมีกิเลสตัณหาต่อเราแบบอยากจะช่วยเรายังไงมันทำไม่ได้มันได้แต่เป็นธรรมชาติที่รู้เราซื่อๆเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นธรรมชาติที่รู้เราไม่ใช่ตัวเราแต่ธรรมชาติที่รู้เราเนี่ยมันก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ มันแล้วมันก็เป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวกับภายนอกอันเดียวกันไม่แบ่งแยก แต่ในเมื่อมันไม่ใช่ธรรมชาติของเราเนี่ยมันเลยรู้เราซื่อๆเพราะว่ามันจะช่วยเหลือเราก็ไม่ได้ มันจะช่วยเราให้ไม่คิดต่อ ช่วยให้เราเนี่ย รู้ซื่อๆโดยที่ไม่มีกิเลสก็ไม่ได้ เรามีกิเลสมันก็รู้ว่าเรามีกิเลสเราไม่มีกิเลสมันก็รู้ว่าเราไม่มีกิเลสแต่ไม่ใช่เราไปฝึกรู้ให้ไม่มีกิเลสถ้าเราไปฝึกให้เรารู้เราพยายามให้เราไม่มีกิเลสได้อันนั้นมันไม่ใช่ธรรมชาติที่รู้เราคือธรรมชาติที่รู้เราเนี่ยมันจะมีส่วนได้เสียกับเราไม่ได้ มันเป็นธรรมชาติแท้มันเป็นธรรมชาติแท้ไงคือมันเลย ไม่มีส่วนได้เสียกับเรา มันเลยช่วยเหลือเราไม่ได้สักอย่างเดียว แต่ถ้าเราเนี่ยรู้แล้วเราพยายามช่วยเหลือเราได้ให้เรารู้เฉยๆรู้นิ่งๆรู้ไม่คิดอันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติที่เอาตัวเราไปรู้มันเป็นกิเลสในการรู้ มันต่างกันระหว่างตัวเรารู้กับรู้เรา เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจแล้วค่ะ <chuckles> เข้าใจแล้วค่ะหลวงตา
ไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะตรงนี้สำคัญมากเลย
เข้าใจแล้วค่ะ
มันจะใช้ความคิดไม่ได้มันต้องใช้ความจริง มันต้องใช้ความจริงคือข้อเท็จจริงในจิตใจเนี่ย เป็นยังไงอ่ะมันต้องเป็นอยู่จริงอย่างนั้นแหละมันต้องใช้ความจริงจริงๆที่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงเป็นจริง
ค่ะ
ไม่ใช่ใช้มโนหรือคิดเอาสัญญาเอา
ไม่ได้คิดเอาละค่ะว่า
ตอนนี้ต้องเป็นจริงแล้วนะ
ค่ะ
แต่ต้องปฏิบัติให้เข้าใจถูกว่าไม่ใช่ไปฝึกให้ รู้แล้วจะต้องไปคิดอะไรต่อรู้แล้วจะต้องไปคิดอะไรต่อ คือมันจะคิดมันก็ถูกรู้ ไม่คิดมันก็ถูกรู้ แต่ไม่ได้ว่าไปฝึกให้คิดแล้วไม่รู้แล้วไม่คิดต่อรู้ไม่คิดต่อถ้ามันรู้แล้วคิดต่อหรือรู้แล้วไม่ไปคิดต่อมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ได้แต่รู้ว่าขณะนี้มันรู้อะไรมันคิดอะไรหรือมันไม่คิดก็รู้ว่าไม่คิด ไม่ใช่ว่ารู้แล้วไม่คิดดีกว่ารู้แล้วคิด หรือรู้แล้วคิดมันไม่ดี ต้องรู้แล้วไม่คิดอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจผิดแบบนี้มันก็จะปฏิบัติผิดตลอดสายมันจะคิดหรือไม่คิดธรรมชาติรู้ก็ได้แต่รู้
ค่ะ
<laughs> ไอ้ตรงเนี้ย มันยากตรงที่ว่ามันแก้ความเคยชินเก่า แก้ความเคยชินเก่า